การผู้ด้อยโอกาสได้เป็นบุญกุศลแก่ท่านและครอบครัวเสริมดวงเสริมบารมีของท่านด้วยนะครับ
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะวันนี้นะคะมารีก็
กับเครื่องไหว้เครื่องสักการะบูชาดอกไม้พวงมาลัยพานบายสีพญานาคที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เราจัดเป็นของใหม่ไว้ให้ท่านจะไม่มีการเวียนของเก่าเอามาเป็นของใหม่ให้ท่านบูชาโดยเด็ดขาดจะประดิษฐ์จะทำไว้ใหม่ตลอดครับเรียนเชิญเลือกบูชาไม่ว่าจะเป็นบายสีนาคคู่ปู่ย่าไว้เสริมดวงบารมีขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บายสีนาคม่วง
มีโอกาสนะคะ ได้เดินทาง มาทำบุญที่คำชะโนดนะคะ แล้วก็ มาขอพร ปู่นะคะมาขอพรปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ ขอพรขอโชคลาภนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ มารีก็จะขอโชคลาภ
ไว้เสริมดวงด้านการเงิน ไหลมาเทมา
เผื่อท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ
บายสีนาคประทานพร ไว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมหวังตามความมุ่งมั่นปรารถนาบูชาบายสีพญานาคสามเสียน
ท่านผู้ชมก็ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ไว้เสริมดวงบารมี สุขภาพร่างกายแข็งแรง บูชาบัลลังก์ห้าเสียน ไว้เสริมบารมี ความเจริญในหน้าที่การงานการเงิน บูชาบัลลังก์เจ็ดเสียนไว้เสริมบารมีด้านการศึกษา
เดี๋ยวเราก็จะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะท่านผู้ชมคะ
และบูชาบัลลังก์เก้าเสียนไว้เสริมบารมีความเจริญในหน้าที่การงานการเงินการศึกษายศถาบรรดาศักดิ์
ก่อนที่มะลิจะเข้าไปข้างในนะคะ ท่านผู้ชม ที่รับชมนะคะก็
ท่านที่มาในวันนี้ขอเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมา
ร่วมขอพรกับปู่ย่าด้วยกันนะคะ
จงแผ่เมตตาบารมีปกปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลให้ทุกท่านที่มาเที่ยวคำชะโนดมาเที่ยวอำเภอบ้านดุง
แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าจน ให้โชคดีมีชัยกิจการการงานรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยทุกท่านนะครั
เดี๋ยวไปหยอดข้างในก็ได้เนาะแม่ จ้ะ
บ น้ำใจให้แน่นอนหันดวงอาทรทุกคนที่แวะมาเที่ยว ยินดีต้อนรับและขอบคุณครับได้มาแวะเที่ยวขอบคุณทุกคนที่มาเที่ยวขอให้โชคดี ปรับปรุงภูมิทัศน์วัดศรีสุโธคำชะโนดด้วยนะครับ และยังจะได้ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆผู้พิการและได้เป็นบุญกุศลแก่ท่านและครอบครัวเสริมดวงเสริมบารมีของท่านด้วยนะครับ
ไปค่ะแม่ ไปค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวมะลิก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขอพรปู่ย่าด้วยกันนะคะ วันนี้อากาศเย็นสบายนะคะท่านผู้ชมคะ อากาศเย็นสบายที่คำชะโนดนะคะก็ ฟ้าแจ้งนะคะแต่ว่า บรรยากาศก็ค่อนข้างเย็นสบายนะคะ วันนี้ก็เดินทางมาถึงนี่ประมาณ9 โมงกว่าๆนะคะท่านผู้ชมคะ ก็เป็นบุญนะคะเป็นบุญที่ได้มีโอกาสเดินทาง มากราบไหว้ปู่ย่านะคะ แล้วก็มาขอพรนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ ไม่ได้มีโอกาสเดินทางมาถึงที่นี่ที่คำชะโนดนะคะ ท่านใดที่ ได้รับชมรับฟังนะคะ ก็ร่วมขอพรกับมะลิได้นะคะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ มะลิก็ จะขอพรปู่ย่านะคะเผื่อท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ รับชมช่องมะลิทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับมะลินะคะ
เดินมาครับเดินมาครับด้านนี้ว่างๆครับ
อีกสักครู่นะคะท่านผู้ชมคะพ่อจ้ำนะคะ ก็จะพาพวกเรานะคะ กล่าวคำบูชาปู่ย่านะคะแล้วก็ ขอพรปู่ย่านะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสได้รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มะลิก็ขอพร ปู่พรย่านะคะ จนดลอภิบาลประทานพรนะคะให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มีโอกาสได้รับชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ท่านใดที่ มีความปรารถนานะคะในเรื่องโชคลาภนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสมหวังทุกประการนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราก็จะ กล่าวคำ บูชาปู่ย่าด้วยกันนะคะท่านผู้ชมคะ
ให้ปู่ย่าประทานด้วยเมื่อลูกหลานนำกลับไปขอเป็นบารมี
เอาหน่อย
วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสวันดีนะคะท่านผู้ชมคะมะลิก็รู้สึก ประทับใจแล้วก็รู้สึกเป็นบุญอย่างยิ่งนะคะที่ได้มี โอกาสมากราบปู่ย่านะคะ ที่จริงก็มะลิก็ อยู่ใกล้ปู่ย่าอยู่ก็จะมา บ่อยๆอยู่นะคะ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ รับชมด้วยนะคะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ มีโอกาสได้รับชมคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่าน มีโชคลาภนะคะในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ที่จะถึงนี้นะคะ
นะรอบเบอร์บาโปรโปเร ที่ลูกหลานได้บูชามาขึ้นให้ตั้งจิตตั้งใจ กล่าวนโมพร้อมกันสามจบดังๆให้มีเสียงออกมาทุกท่านทุกคนเด้อลูกหลานเด้อจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเด้อบัดนี้เด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวคำบูชาตามนะครับกายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อะหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อะหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อะหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ช่วงนี้จะให้ลูกหลานคุณพ่อคุณแม่ยกเครื่องสักการะที่นำมาขึ้นแล้วก็พนมมือตั้งจิตและอธิษฐานขอได้ในช่วงนี้ทุกท่านทุกคนพร้อมเพรียงกันเด้อ อ่ะบัดนี้ลูกหลานยกขึ้นอธิษฐานบอกกล่าวพ่อปู่แม่ย่าเฮาเด้อมีเรื่องอย่างให้ปู่ให้ย่าซอยเหลือ สาธุสาธุสาธุพระภูมิเจ้าที่พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมาลูกหลานได้นำดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียนมาพลูบุหรี่บายศรีพญานาคพร้อมด้วยปัจจัยมาถวายทำบุญขอพรกับท่านปู่ท่านย่าเมื่อท่านปู่ท่านย่าได้รับจากลูกหลานแล้วขอท่านปู่ท่านย่าได้โปรดเมตตาประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ลูกหลานทุกท่านทุกคนพร้อมครอบครัวที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรในวันนี้ขอให้หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้มีสุขภาพร่างกายอันแข็งแรงโชคลาภเงินทองให้เข้ามาขอให้หมดปัญหาอยู่ที่บ้านเดินทางทุกท่านให้ได้รับความปลอดภัยกิจการงานค้าขายให้ลูกให้หลานซื้อง่ายขายคล่องปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังที่ลูกหลานได้ตั้งจิตและอธิษฐานทุกท่านทุกคนด้วยเถิ
สาธุ
ด
ถ้าจะลากลับบอกนะครับยกมาเลยลูกหลานองค์ไหนครับ
ตัวใดไม่ใส่เดียวหกบ่
แม่เห็นหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะเพิ่มมันเขียวมันนั่นคนใหญ่ มึงมันเอาน้ำกลนดอก
ห้องเดียวกันนั่นละ
มีสมาธิเลยมึงนี่ ไปกระซางเขากระยางไปได้คือกันเพิ่นบ่ได้ห้ามเพิ่นให้
ห้าน่ะ
65 ติ
อยู่
อืม
หนูเห็น
ไปหลงกันเด้อไปหลงแล้วมันสิหยังนั่นยากเด้แล่นมันทันปู
หนูเห็น 3
สามหาบ่
3
อยู่ทางคุณมันขายสามหา
3 5 8 5แต่ว่า65ก็เห็นอยู่
แม่นบ่
565ก็เห็นอยู่
อืมนั่นล่ะ 65อืม
ก็มะลิก็ถ่ายให้ ท่านผู้ชมนะคะพิจารณาดูนะคะ เพื่ออาจจะเป็นโชคลาภนะคะในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นะคะท่านผู้ชมคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มะลิก็ ขอพร ปู่ย่านะคะ ขอบารมีของท่านนะคะ ช่วยอภิบาลประทานพรนะคะ ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มีโอกาส ได้รับชมนะคะก็ขอให้ ท่านผู้ชมช่องมะลิ Channel ทุกท่านนะคะ ขอบารมีปู่ย่าช่วยประทานพรนะคะ ให้ทุกคนทุกท่านมีโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะ
นอนยังไม่ตื่นบอก
ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้พิจารณาเอานะคะ เพราะว่าหลาย คนหลายตาหลายท่านนะคะก็อาจจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ บุญวาสนาหรือโชคลาภของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ
เห็นแล้วอย่าไป
มะลิก็ขอ อนุญาตถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู นะคะ ไว้เป็นแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้วิเคราะห์เพื่อพิจารณานะคะ ก็ขออนุญาต
น้อย
ไม่ฟันธงว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้นะคะ <laughs> เพราะว่าแต่ว่าโดยส่วนตัวของมะลินะคะ มะลิก็ เห็นเป็น6585หรือว่า
เห็นแล้ว
535อะไรประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ
852กับ65
ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้พิจารณาเอานะคะเพราะว่า ก็ซูมได้ชัดเจนเท่านี้นะคะ ท่านใดที่มีโอกาสได้รับชมนะคะ ก็ขอให้มีโชคลาภทุกท่านนะคะ
มันไปหามันกี่หรือเปล่า
อันนี้ก็จะถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูได้พิจารณาไปเรื่อยๆนะคะ ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะคะก็ ท่านที่ตาดีมีโชคนะคะ ก็รบกวนช่วยคอมเมนต์นะคะ แบ่งปัน ให้ญาติธรรมท่านอื่นด้วยนะคะแบ่งปันโชคลาภนะคะท่านผู้ชมคะ
อีแม่ว่าบางทีของชัด